วันนี้ครับผมมีภารกิจอันยิ่งใหญ่นะครับ ทุกคนพร้อมไหม
ผม
พร้อมแล้วไปกันเลย เฮ้ยมาไง
โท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 พ่อคุณแม่ผมก็นึกว่าภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่เหล่าบรรดายอดมนุษย์ทั้งไอ้มดแดง วี หนึ่ง วี สอง และก็ วี สาม หรือจะ V Power Diesel เฮ้ยจะบ้านะน้ำมันน้ำมันแม่ที่บอกว่าจะไปช่วยกู้โลกช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นภัยปราบเหล่าร้ายนะครับแต่ที่ไหนได้กลับกลายมายืนลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวซะงั้น <laughs> หมดกันภาพลักษณ์ยอดมนุษย์ในฝันของวัยเด็กผมแม่ เอว่าแต่มันยังไงกันนะครับเนี่ยทำไมยอดมนุษย์ถึงหลุดมาจากจอทีวีมาควงตะกร้อลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว
เจ้าของร้านนี้พี่ณ วี สอง ของเรานี่เองจุดเริ่มต้นของการเอาไอ้มดแดงมาทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมันมันเกิดมาจากอะไรครับพี่
เกิดจากความชอบส่วนตัว
อืม
เพราะพี่ชอบชอบมดแดงนะตั้งสมัยเด็กๆมดแดงฮีโร่เก่าแล้วเมื่อก่อนเนี่ยพี่พี่ไม่ได้เป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวมาก่อนนะ
ครับ ครับ
อ่าพี่ทำงานธนาคาร
ครับ
แล้วพี่ก็ early มาแล้วก็เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
แล้วเนี่ยพวกนี้ก็เป็นของสะสมที่พี่ชอบส่วนตัว
ครับ
พอเปิดร้านพี่ก็เอาของสะสมพี่เนี่ยที่พี่ซื้อสมัยตอนพี่ทำงานประจำเนี่ย
อืม
มาตกแต่งร้าน
สะสมมากี่ปีแล้วพี่
สิบเก้าปี
ภายในร้านเนี่ยโอ้โหมี figure เยอะแยะมาก ชอบที่สุด รักที่สุดคือตัวไหนฮะ
อ่าคือตัวนี้เลยครับนี่
ตัวนี้เลย
วี สอง ครับ
วี สอง
อันนี้เป็นเป็นรุ่นตัวพิเศษนะมันจะทำเป็นสีทองมันจะทำออกมาแค่พันตัวแล้วตัวนี้มันจะมีลายเซ็นที่กล่องด้วย
อ่า ครับ
คนที่เล่นเป็น วี สอง
พี่ไปได้มาได้ไงตัวเนี้ยอืม
ก็นำเข้าเข้ามาครับอ่าก็เลยเราได้มาแล้วมันแปลกคือว่ามันทำสีทองทั้งตัวเก็บ
อืม เป็น Limited Edition สำหรับรุ่นนี้ที่เป็นทองทั้งตัว
ครับผม ใช่ใช่ ใช่
พี่นะหรือนายเวชพิสิทธิ์ครับอดีตพนักงานธนาคารที่ลาออกมาทำตามความฝันในวัยเด็กที่ชื่นชอบยอดมนุษย์ไอ้มดแดงคาเมนไรเดอร์และก็นำความชอบมาผสมผสานกับอาชีพพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวตกแต่งร้านเต็มไปด้วยเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ยอดมนุษย์แต่แค่นั้นยังทึ่งไม่พอครับพี่นะนี่จริงจังถึงขนาดแปลงร่างใส่ชุดไอ้มดแดงมาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์
ชุดละครับ ชุด
อันนี้เป็นชุดที่พี่ใส่ขายก๋วยเตี๋ยวนะเป็นเสื้อถีบจักรยาน
ครับ
และพี่ก็มาแดบอาเสริมฟองน้ำหน้าอกให้มันมีพิกแพค
อืมอืมอืมครับ
และเข็มขัดเนี่ยก็คือเป็นเข็มขัดของเด็กเล่นนะ
อ๋อ พี่เอามาทำเอง
อ่าพี่มาต่อสายนี่
นี่เปิดมาได้ด้วย
นี
นี่มี่ไฟ เปิดปุ๊บ
นี
แน่แน่่
ในแต่ละวันครับยอดมนุษย์ของเราจะเปลี่ยนชุดไม่ซ้ำกันครับมีทั้งรองเท้าหมวกหน้ากากมดแดงผ้าพันคอเข็มขัดก็มีไฟวิบวับวิบวับแหมซึ่งเหล่านี้ครับพี่นะนำของมาดัดแปลงประดิษฐ์เองนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือแอคชั่นสุดมันที่ต้องแปลงร่างโชว์ให้กับลูกค้าดูทุกวันสร้างสีสันให้กับร้านได้ดีเลยทีเดียวครับ
บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวขอเป็นมดเขียว วี สาม
นี่
แต่ก็ไม่ใช่พี่นักคนเดียวที่ทำนะครับ เพราะยังมีไอ้มดเขียว วี สาม เพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่ชื่นชอบเหมือนกันครับ ซึ่งนอกจากจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วนะครับ ก็ยังมาช่วยเสิร์ฟอีกด้วยครับ แม่แถมยังมีเจ้าตัวสมุนซ็อกเกอร์ตัวอย่างกิ๊กกี้ก็มาครับแม่นับว่าเป็นสีสันเอกลักษณ์ที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครทำให้ลูกค้าโดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นที่มาทานนี่ยกให้เป็นร้านที่ห้ามพลาดเมื่อมาประเทศไทย นอกจากจะสร้างสรรค์แล้วยังสร้างชื่อให้ประเทศไทยได้อีกนะครับเนี่ย
ตอนแรกที่เดินผ่านอย่างเงี้ยก็รู้สึกร้านนี้แปลกกว่าร้านอื่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีตุ๊กตายอดมนุษย์รู้สึกแบบย้อนกลับไปไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับทานก๋วยเตี๋ยวไปด้วยแล้วเรารู้สึกแบบเพลินกับบรรยากาศตัวเจ้าของร้านอย่างเงี้ยก็แต่งชุดเป็นแบบว่าไอ้มดแดงอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกกว่าที่อื่นๆอะไรเงี้ย
พี่นะครับ
ครับผม
เห็นว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่นะเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยมากินนะ
ครับ ใช่แล้ว
ชาวต่างชาติก็มากินเหมือนกัน
ใช่ครับ
มีชาติไหนบ้างพี่
มีฮ่องกง
ครับ
จีน
จีน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ส่วนใหญ่นะมีสามชาตินี้ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ เออทำไมเขาถึงรู้อะครับว่าพี่เปิดร้านอยู่ตรงนี้
พี่เนี่ยได้ร้านพี่ได้ไปลงหนังสือท่องเที่ยวญี่ปุ่นด้วยนะแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นมาเลย
นี่ฮะ อ๋อแล้วก็คือลงเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ๋อ
ใช่และเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวนะที่แบบได้ลงนะ
แต่ว่ามาร้านพี่ทั้งที นอกจากจะมาเห็นชุดแล้ว เห็นโมเดล เห็นอะไรต่างๆแล้ว ต้องขอชิมก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ได้เลยครับ
อ่ะ จัดไปเลยฮะ ไปทานก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าไป
จัดไป
ส่วนเมนูอาหารก็แซ่บไม่แพ้กันครับ เพราะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงสูตรเพชรบุรีครับ ที่ใส่ซอสพริกผสมความหอมของน้ำตาลโตนดนะครับ แบบโบราณเป็นสูตรลับเฉพาะที่พี่ณคิดค้นเอง โดยเฉพาะเมนูไรเดอร์ ทู in วัน ที่ผสมผสานระหว่างต้มยำปลาน้ำข้นกับต้มยำโบราณน้ำแดงอยู่ในชามเดียวกันครับ แม่ใส่เครื่องมาเต็มชาม แถมมีปลาท่องโกกรอบครับไว้ทานคู่เคียงกับก๋วยเตี๋ยวอีกด้วยครับ บอกได้เลยว่าแซ่บซีดโดยไม่ต้องปรุงเลยทีเดียว
อืม อืม รสชาติแบบ จี๊ดจ๊าดมาก มันมีทั้งความเปรี้ยว ความหวาน คลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้วมันกลมกล่อม
ก็พี่นาก็สุดยอดแล้วครับ อุตส่าห์ลาออกจากงานประจำมาทำก็ถือว่าแกรักมากชอบมาก สร้างฝันของตัวเองเอ่อเป็นไรเดอร์ด้วยทำมาหากินด้วยเป็นอาชีพด้วย ก็ถือว่าเดินทางตามสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองรักนะครับ
ตอนช่วงแรกๆที่พ่อเปิดร้านนะครับก็ยังไม่ได้มีชุดจัดเต็มอย่างนี้ ตอนแรกก็มีแค่หมวกกับเข็มขัด ตอนแรกที่เราเห็นเราก็แปลกใจดีครับ แต่พอช่วยทุกวันทุกวันอยู่ทุกวันก็เราก็ชินเนาะแล้วหลังๆมาเนี่ยพ่อก็แต่งชุดจัดเต็มเลย ผมมองว่ามันเท่ดีนะ แล้วมันก็เป็นจุดขายให้กับทางร้านของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
นะครับฝากถึงน้องๆที่เป็นรุ่นใหม่อยู่ตอนนี้แล้วก็มีความชอบของตัวเองด้วย ฝากหน่อยแล้วกันนะฮะ
ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบอยู่กับสิ่งที่เราชอบถ้าเราทำแล้วมีความสุขเนี่ย
ใช่
เราจะทำอาชีพนั้นได้ดี
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ วี สาม ของเรานะฮะ แล้วก็น้องกีกี้ของเรานะครับ แล้วก็รวมไปถึงพี่นาด้วยวันนี้เป็นเกียรติมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ